หัวใจผมว่าง
จะมีใครบ้างจับจองอ่ะ
ใครบ้างจับจอ ง
เออเปิดโอกาสให้คุณครอบครอง
เปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจ
มา
หัวใจผมว่า
ผมได
เฮ้ยนี่คือแฟนตัวจริงของคุณ
้
แน่นอนเพลงเขาดังขนาดนี
อาสุรพลสมบัติเจริญเลย้นะคะคุณผู้ชมค่ะคือที่ร้องเพลงนี้ไม่ใช่อะไรค่ะข่าวนี้ดิฉันกำลังจะเล่าเรื่องราวของคุณอาสุรพลสมบัติ
เออ ค่ะ อืม
ค่ะ
เจริญคืออย่างนี้ค่ะทางครอบครัวสมบัติเจริญเนี่ยนำทีมโดยอาอุ้มสุรชาติ
อืม ค่ะ อา
เขาเตรียมจะจัดงานครบรอบ 90 ปีราชาลูกทุ่งบรมครูเพลงสุรพลสมบัติเจริญเพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณพ่อซึ่งถ้าปีนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่จะมีอายุ 94 ปีแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้ทางครอบครัวเนี่ยไม่ได้จัดงานรำลึกมาถึง 4 ปี ปีนี้ก็เลยจะขอเริ่มต้นนับต่อจากครั้งที่จัดงานล่าสุด
อืม
โดยในวันแถลงข่าวอะค่ะมีศิลปินลูกทุ่งมากมายมาร่วมงานเลยนะ
ค่ะ
คุณอาอุ้มท่านก็บอกนะคะว่าที่ไม่เห็นอาแอดสุรชัยมาร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้
เออ
ทุกคนไม่ต้องดราม่าไปนะเขาไม่ได้ทะเลาะไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ค่ะนี่อาแอด อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าพี่ชายตอนนี้เนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ
อ๋อแกอยู่เมืองนอกเหรอเออคิดถึงแกนะ
ใช่ค่ะแต่ก็คาดว่าในวันงานคอนเสิร์ตรำลึกเนี่ยน่าจะเดินทางกลับมาร่วมงานด้วยค่ะ
อืม
พี่แอดอยู่เมืองนอกครับเขาอยู่อเมริกา <laughs> นะครับเขาอยู่อเมริกานะฮะเขาไม่ว่างมานะฮะอาจจะมานะฮะถ้ามาก็คงก็เป็นสิ่งที่ก็ดีก็โชคดีคิดถึงนะครับคิดถึงก็ถ้าเขามาก็ถือก็หายคิดถึงกันนะแต่ถ้าไม่ได้มาก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยเพราะว่า ภารกิจเขาอยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่
อ๋อ
แฟนๆรอเลยนะคะงานจะจัดขึ้นวันที่ 8 ถึง
ค่ะ อืม
ค่ะ
16 สิงหาคมนี้ที่วัดรางหมันจังหวัดนครปฐมนะคะคุณสองคนคุณผู้ชมเ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ห็นอาอุ้มเมื่อสักครู่ไหมลองทายอายุเล่นๆดูซิว่าแกอายุเท่าไหร่
ค่ะ 50 ได้ไหม
50 กว่าๆไหม
อุ๊ยทายผิด
เท่าไหร่
เท่าไรอะ
ปีนี้อายุ 64
เดี๋ยวนะ
ฮะ
แล้ว
64แล้วเหรอ
แกวัยเกษียณแล้วเหรอ
ใช่ ค่ะได้เบี้ยผู้สูงวัยแล้วแต่ว่าหน้าตายังดูสดใสเปล่งปลั่ง
โอ้โฮอุ๊ยแกหนุ่มมากเลยนะ
ใช่แต่อยากให้โฟกัสที่เลขอายุ
ค่ะ
อ้อ 64
แกเนี่ย 64
อ่า
แต่คุณพ่อแกเนี่ยถ้ายังมีชีวิตอยู่คืออายุ
ค่ะ
94 นะจ๊ะเลข 6 กับ
ไว้6 กับ 9
649 นี่ไงเออ
9 เลขเดียวกันไง แต่ว่าคุณอาเนี่ยยังดูแข็งแรงสดใสหล่อเหมือนเดิมนะคะคุณอาบอกว่าการดูแลสุขภาพก็คือไม่เครียดค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ทำชีวิตให้มีความสุขแต่เห็นอายังหล่อแข็งแรงแบบนี้เนี่ยนะอาบอกเลยว่าอีก 5 ปีเนี่ยเดี๋ยวจะเลิกร้องเพลงแล้วเอ้า
อ้าวจริงเหรอ
น่าเสียดายแต่จะเป็นเพราะอะไรลองไปฟังค่ะ
มากกว่านั้นก็คงไม่เอาแล้วล่ะ <laughs> นะครับต้องสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาและเราเป็นตำนานที่คนจำนะครับให้เขาจำเราให้แม่นที่สุดเลยแล้วเราก็สร้างตำนานของรุ่นใหม่ขึ้นมา
โอ้ยคุณอาน่าเสียดายนะนี่
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ยังดูแข็งแรงดูหล่อเฟี้ยวอยู่เลยอ่ะ
จริง ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชม